นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีสั่งเจ้าหน้าที่งานสวนสำนักการช่างเทศบาลเมืองลพบุรีออกปรับปรุงภูมิทัศน์ภายในและภายนอกบริเวณวงเวียนศรีสุริโยไทยหรือวงเวียนสระแก้วให้มีความสะอาดสวยงามสร้างความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมืองพร้อมที่จะต้อนรับทุกคนที่มาเยือนเห็นแล้วรู้สึกประทับใจกับการเห็นพื้นที่ในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีนั้นมีความสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อยครับ นายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่งานสวนสำนักการช่างเทศบาลเมืองลพบุรีออกปรับภูมิทัศน์จัดเก็บขยะพร้อมทั้งตัดแต่งต้นไม้ทั้งภายในและภายนอกของวงเวียนศรีสุริโยไทยหรือวงเวียนสระแก้วเพื่อให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อยและสวยงามประกอบกับวงเวียนดังกล่าวเป็นวงเวียนที่อยู่กลางลพบุรีมีประชาชนที่ใช้รถใช้ถนนในบริเวณดังกล่าวเป็นจำนวนมากรวมทั้งเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่สวยงามให้แก่นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาท่องเที่ยวในจังหวัดลพบุรีโดยนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีได้เน้นย้ำเรื่องของความสะอาดความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมืองจะเห็นได้จากปัจจุบันเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองลพบุรีได้มีการออกทำความสะอาดถนนเกาะกลางฟุตบาทในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีอย่างต่อเนื่องโดยนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีเน้นย้ำให้เจ้าหน้าที่ทุกส่วนราชการในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรีได้ยึดถือและทำตามในการรักษาความสะอาดของบ้านเมืองซึ่งถือว่าเปรียบเสมือนบ้านของตนเองพร้อมที่จะต้อนรับทุกคนที่มาเยือนเห็นแล้วรู้สึกประทับใจกับการเห็นพื้นที่ในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีนั้นมีความสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงามน่ามองอีกด้วยครับ ท่านผู้ชมครับและนี่ก็คือข่าวสารจากรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้านำมาฝากทุกท่านกันในวันนี้ก่อนจากกันในวันนี้ขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรีที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาสำหรับวันนี้ผมกิติเล็กชัยและทีมข่าวสวัสดีครับ